นี่พี่น้อง นี่ครับผม เฮ็ดงานมันแดด เราต้องนี่เลย เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ว้าว
บ้านนี้เขาสิกินประจำพี่น้อง ยามมื้อเช้า กินแล้ว กินแล้วนี่บ่ง่วง แล้วก็บ่หิวข้าว เฮ็ดงานได้เบิดมื้อเลย ผสมกับ โอริตา บ้านนี้กินประจำยามเช้าก่อนเฮ็ดงาน โอ้ หนาวแฮง มือเหี่ยว นี่ โอ้ย ผสมนี่เลย แล้วก็เทใส่นี่ ผสมเบิดขวด ลุย มื้อนี้หนาวแฮงพี่น้อง ใส่ถุงมือเลย แต่มือแตก นี่ แก้หนาวคือเก่าพี่น้อง นี่ก็นำเข้าไปก็ออกฮอดหูคือเก่าครับผม โอริตา ยา เอ้ย เครื่องดื่มชูกำลัง ชน หวานหอมคือเก่าพี่น้อง มึงลงรถ